สวัสดีครับพบกันกับข้างทาง 788 นะครับพอดีหายไปหลายวันเนาะครับผมพอดีติดภารกิจนะครับติดภารกิจ เกี่ยวกับงานนะครับผมเนาะ ก็วันนี้จะมีของพิเศษหายากนะครับผมเนาะเอามาให้ชมนะครับในสายของหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะ ฉันทสาโรวัดสังขปรีดี จังหวัดขอนแก่นนะครับผมเนาะบางคนบางท่านถามมาว่าท่านเป็นคนขอนแก่นหรือเปล่าอันนี้ไม่ใช่นะครับผมเนาะอันนี้ท่าน เป็นคนทาง ภาคกลางนะครับผมก็จำไม่ได้เนาะอ่านประวัติเดี๋ยววันหลังเดี๋ยวผมจะอ่านมันมีหนังสืออยู่นะครับมีหนังสือนะครับถ้าใครสนใจนะครับหนังสือใส่นอกบัตร ถ้าใครสนใจหนังสือนะครับบูชาหนังสือพอดีผมถ่ายเอกสารมานะครับผมเนาะถ่ายเอกสารมาก็ หนังสือนี่150 บาทนะครับ150 บาท ก็150 บาทนี้ก็จะถวายหลวงพ่อไปเลยนะครับผมเนาะหนังสือสำหรับหนังสือเนาะครับแต่พอดีบังเอิญผมไม่ได้เอามาเนาะครับอยู่ในกล่อง ครับผมเนาะก็150 บาทถวายหลวงพ่อไปเลยนะครับถวายหลวงพ่อไปเลยนะครับร่วมทำบุญนะครับ ผมไม่คิดเอาต้นทุนพอดีต้นทุนมันผมไปทำแล้วมันไม่สูงเนาะก็ ผมตอนแรกก็กะว่าจะหักค่าส่งนะครับก็ตีไปเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวผมออกให้นะครับผมค่าส่ง30 บาทก็ถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับผมเนาะถือว่าทำบุญร่วมกันนะครับ ก็ถ้าใครอยากโอนโดยตรงบัญชีหลวงพ่อผมก็มีให้นะครับผมเนาะ สำหรับ ลืมผมเคยโพสต์ เกี่ยวกับการทำบุญ ซื้อเม็ดพลอยนะครับใส่ ยอดพระประธานนะครับใส่เขาเรียกว่าอะไรใส่อันนี้พระประธานนะครับผมเนาะผมเคยโพสต์ไปเนาะครับผมเนาะ ก็ตามจริงเขายังไม่กำหนดวันนะครับว่าให้ถึงวันไหนผมเลยกำหนดไว้ก่อนเพราะมันไม่ใช่บัญชีหลวงพ่อนะครับมันเป็นคนละส่วนนะครับพอดีมีเจ้าภาพนะครับมีเจ้าภาพเขา ร่วมบุญนะครับสำหรับเม็ดพลอยนะครับสำหรับเม็ดพลอย รูปไม่มีเดี๋ยวคลิปหลังเดี๋ยวผมเอามาให้ดูดีกว่านะครับผมเนาะสำหรับเม็ดพลอยนะครับเขามีเจ้าภาพแต่พอดีก็คือ ทาง คณะกรรมการนะครับเขาก็อยากให้ มีคนร่วมบุญด้วยนะครับผมเนาะให้คนอื่นเขาร่วมบุญด้วยก็คือ จัดสรรกันก่อนนะครับจัดคือมีได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นก่อนอย่างนี้อะไรอย่างนี้ครับผมเนาะก็เลยว่าไม่เกี่ยวกับบัญชีหลวงพ่อนะครับจะแยกบัญชีต่างหากนะครับผมเนาะเพราะว่าถ้าบัญชีหลวงพ่อมันก็อาจจะ อันนี้กันนะครับผมเนาะ ก็เลยแยกบัญชีพอดีผมโพสต์ไปแล้วล่ะครับลองไปติดตามโพสต์ดูถ้าใครอยากร่วมบุญนะครับผมเนาะส่งสลิปมาทางผมก็ได้นะครับผมเนาะถ้าร่วมบุญนะครับส่งสลิปส่งอันนี้แต่ว่ามันไม่ได้แจ้งเตือนผมนะ <laughs> มันเข้าบัญชีเขาเนาะครับผมเนาะก็ส่งตัวอย่างสลิปมาก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะส่งไป ให้เจ้าตัวเขาดูก็ได้นะครับในการร่วมบุญนะครับผมเนาะ อันดับแรกก็กราบขอบคุณพี่ๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับผมเนาะก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมบางคนบางท่านยังไม่ได้กดติดตามนะครับที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับผมเนาะก็กราบขอบพระคุณทุกท่านที่กดนะครับ 1,300 กว่าท่านนะครับผมเนาะที่กดและกราบขอบพระคุณลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับผมวันนี้จะมีสีผึ้งนะครับนี่ครับสูตรพิเศษนะครับดูก่อนให้ชมก่อนนะครับผมเนาะ ก็ ฝาก ขอบคุณ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับผมเนาะที่ไว้ใจน้องกันเข้ามาสั่งออเดอร์กันเข้ามานะครับผมเนาะก็ ออเดอร์บางออเดอร์ก็รอนานหน่อยก็ต้องกราบขออภัยนะครับผมเนาะพอดี หลวงปู่ศิลาก็ถามว่าหาได้ไหมก็หาได้นะครับแต่พอดีบังเอิญว่าทุกวันนี้โจรเจิญหากินกันเยอะนะครับหากินกันเยอะผมก็เลยต้องเอากับคนรู้จักนะครับถ้าคนรู้จักเขาไม่มีก็คือผมก็หาไม่ได้นะครับเพราะซื้อมั่วตัวไม่ได้นะครับผมเนาะ ว่างๆเดี๋ยวผมจะไปกาฬสินธุ์ไปอาจจะมีอยู่ในวัดก็ได้นะครับบางสิ่งบางอย่างที่พี่อยากได้ต้องการนะครับเดี๋ยวผมจะลองไปหาดูนะครับ ไปอยู่ในวัดแต่ราคาวัดรู้สึกว่าจะไม่มีนะครับราคาวัดที่ราคาจองถูกๆเนี่ยอาจจะไม่มีนะครับผมเนาะ สำหรับใครที่อยากติดต่อ สอบถามกับผมนะครับอันนี้ก็แอดไลน์นะครับสแกน QR code นะครับผมเนาะหรือ เบอร์โทรเบอร์นี้นะครับโทรมาก็ได้นะครับหรือบันทึกเบอร์ไปก็ได้นะครับค้นหาด้วยเบอร์โทรก็ได้ก็จะขึ้นไลน์ผมนะครับผมเนาะก็จะขึ้นไลน์ผมไลน์นี้นะครับผมเนาะอันนี้ไลน์ผมเลยนะครับก็กราบขอบพระคุณที่ทุกท่านที่ไว้ใจผมนะครับอันนี้เลขบัญชีผมสำหรับคนที่โทรมานะครับจดไว้เลยนะครับนี่ครับเลขบัญชีผมนะครับผมเนาะอันนี้กสิกรไทยนะครับเลขบัญชีผมนะครับผมเนาะเดี๋ยวพร้อมเพย์เดี๋ยวผมต้องขออภัยครับพอดีเบอร์ ผม ซื้อมาได้หลายเดือนแล้วแต่ว่าข้อความมันยังเด้งขึ้นเป็นของธนาคารอื่นเป็นของคนอื่นนะครับพร้อมเพย์ในที่ใช้เบอร์นะครับก็กราบขออภัยนะครับบางคนขอเป็นเบอร์นี้นะครับขอไม่สะดวกนะครับขอเป็นอันนี้ดีกว่านะครับผมเนาะขอเป็นเลขบัญชีตรงๆเลยนะครับชื่อบัญชีนะครับชื่อบัญชีนะครับไม่ว่าจะเป็นของธนาคารไหนนะครับก็ขอให้เป็นชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับผมเนาะชื่อนามสกุลนี้เท่านั้นนะครับถ้าบางคนถ้าผมติดขัดอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับผมเนาะผมจะแจ้งไปอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคนที่โทรมาก็จดมาได้นะครับผมเนาะ โอ้ ป้าตัว เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ วันนี้เจอของจัง เจอของจังนะครับผมเนาะเจอของจังๆเลยนะครับพอดีผม เปิดมาหลายตลับแล้วมันไม่เจอนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดโอ้5 นาทีแล้วนะครับสำหรับใครที่สนใจนะครับผมเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงผมขออนุญาตเปิดนะครับผมเนาะ นี่ครับนี่อันนี้ตลับใหญ่อันนี้ตลับใหญ่นะครับเดี๋ยวค่อยชมกันเดี๋ยวค่อยชมกัน อันนี้เราก็มาดูเหรียญก่อน อันนี้มีเสือนอนกินนะครับ เสือนอนกินนะครับ เสือนอนกินนะครับ มีจีวร มีเกศานะครับ อันนี้เนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง สำหรับเสือนอนกินหลวงพ่อไฉนนะครับผมเนาะก็ยังมีอยู่สำหรับใครที่ถามทักท้วงกันเข้ามานะครับ มีเกศา มีจีวรครับผมเนาะ มีโค้ด มีหมายเลขครับผมรับประกันแท้นะครับ ผมรับประกันแท้หมดนะครับผมเนาะ บางคนบางท่านเอาจากที่อื่นมาถามผมนะครับผมเนาะก็ได้ครับผมก็ตอบให้เนาะครับว่าแท้หรือไม่แท้นะครับ แต่ว่าถ้าถามในลักษณะแบบว่า ไปจองเขาแล้ว แล้วก็ จองเขาไว้แล้วก็มาถามว่าแท้หรือไม่แท้ อันนี้ผมขอไม่ตอบนะครับผมเนาะถึงเป็นของแท้ผมก็ขอไม่ตอบนะครับ หรือเก๊ผมก็ขอไม่ตอบนะครับ เพราะว่า ท่านไปจองเข้ามานะครับ เขา ซื้อขายเนาะครับ เป็นการเขาขายเนาะครับเขาก็ต้องเอาให้พี่ก่อนนะครับ เอาให้พี่เก็บไว้ให้พี่นะครับ ถ้าเกิดผมตอบไปว่าปลอม ถ้ามันเป็นของปลอม ผมตอบไปว่าปลอมอะไรเงี้ย พี่ก็ไม่เอาของเขาเพราะไม่เอาของเขา มันจะเป็นการตัดสิทธิ์เขานะครับ ไม่ใช่ว่าผมจะ ยุยงส่งเสริมอะไรสักอย่างนะครับ คือ <coughs> บางสิ่งบางอย่างนะครับ มันเป็นการซื้อขายของเขานะครับ ผมเนาะ อันนี้ก็การอยู่รอดของเขา อันนี้ผมจะไม่ยุ่งไม่เกี่ยวนะครับ กับร้านอื่นบางคนเอามาหลอกถามผมนะครับ ผมเนาะว่า เอาภาพเวลาไลฟ์เนี่ยแคปมาเนี่ยครับผมเนาะข้างหลังเนี่ยภาพพื้นหลังเห็นไหมภาพพื้นหลังมันเบลอๆแบบเนี้ยนะครับ ผมก็สามารถดูออกนะครับ ผมก็สังเกตดูก่อนว่าพื้นหลังเนี่ย จริงอยู่พระเยอะนะครับ แต่ว่าผมรู้จักได้ไงว่า อันไหนเป็นร้านพระอันไหนเป็นธรรมดาอะไรอย่างนี้ครับเพราะผมสังเกตครับพี่ก็ลองสังเกตดูนะครับผมเนาะถ้าสมมุติว่าเป็นเขาถ่ายรูปพระธรรมดามาแบบนี้นะครับ พื้นหลังมันก็อาจจะไม่มีอะไรสักอย่างนะครับผมเนาะแต่ว่าถ้าเป็นร้านพระแบบเนี้ยพี่ก็ดูรู้นะครับนี่ครับ อันนี้ผมก็ต้อง แบ่งบูชาอยู่แล้วนะครับผมเนาะมันก็ต้องสังเกตออกนะครับ ผมขอไม่ตอบดีกว่านะครับว่าถ้าสมมุติว่าผมบอกว่าแท้อย่างเงี้ย ก็ถ้าเกิดพี่ไปดูคนอื่นนะครับขนาดพี่ยังไม่มั่นใจร้านเขานะครับ ถ้าพี่ไปดูที่อื่นถ้าเขาบอกว่าเก๊อีกพี่ก็ว่าพี่ก็จะมาโทษผมอีกนะครับ ว่าเป็นของปลอมอีกนะครับผมเนาะแต่ว่าอันนี้สำหรับของผมเนี่ยครับผมเนาะถ้าพี่เอาไปเช็คแล้วเก๊คืนตังเนี่ยถ้าแบบเนี้ยแต่ว่าต้องไปเช็คนี่ ไปเช็ค ถ้าแหล่งที่มาแบบถ้าผมว่ารับประกันแท้ถ้าพี่ว่าพี่ไปเช็คตรงนั้นตรงนี้ว่าเก๊นี่ผมให้พี่ให้โอกาสพี่ไปถามที่วัดนะครับผมเนาะไปถามที่วัด อันนี้ไม่ได้ว่ากวนหรืออะไรนะครับ ที่วัดโดยตรงนี่เขารู้เลยนะครับเขารู้จริงนะครับ แล้วก็เป็นแหล่ง ที่เดียวนะครับ ซึ่งไม่สามารถไปถามวัดอื่นได้นะครับ นอกจากวัดเจ้าตัวเองวัดสังขปรีดีเองนะครับเหมือนเหรียญเสือนินจาเนี่ยครับเนาะถ้าจะไปถามวัดอยู่สุรินทร์มันก็คงไม่ได้นะครับผมเนาะ <laughs> ต้องมาถามอยู่วัดขอนแก่นนะครับผมเนาะนี่ครับต้องมาถามคือพูดง่าย ก็ต้องไปถามเจ้าตัวนะครับ ก็เหมือนซื้อทองคำครับผมเนาะซื้อทองคำนะครับ พี่ไปถามร้านขายของเก่านะครับเขาก็อาจจะตอบได้หรือไม่ได้อันนี้ก็ไม่รู้นะครับผมพี่ก็ต้องไปถามร้านทองนะครับผมเนาะที่เขามีเครื่องมือนะครับ พี่ซื้อเพชรพี่ก็ต้องไปถามร้านเพชรนะครับ พี่ไปถามร้าน พี่ไปถามร้านพวกร้านขายเครื่องเขียนร้านสะดวกซื้ออะไรอย่างเงี้ยมันก็ตอบไม่ได้ใช่ไหมครับเนาะครับผมเนาะก็ต้องเข้าใจผมด้วยเนาะครับแต่ว่าของผมนี่รับประกันแท้หมดครับวางอยู่ตรงเนี้ยไม่มีของปลอมนะครับผมเนาะของปลอมผมก็มีนะครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ทักมาได้นะครับ <laughs> ของปลอมอันนี้ก็ นี่ครับผมรับประกันแท้หมดนะครับรับประกันแท้หมดแม้แต่เส้นเกศาเนี่ยครับหลวงปู่นะครับผมไม่เอาของปลอมมาใส่นะครับผมเนาะมันเป็นการลบหลู่นะครับเผื่อบางคนก็เคยถามผมอยู่ว่า เกจิอาจารย์นู้นกับ อันนี้นี่อันไหนดีกว่ากันอันไหนเก่งกว่ากันอะไรเป็นยังไงกว่ากันเนี่ยอันนี้คือผมตอบตรงๆเนี่ยอันนี้ผมตอบไม่ได้นะครับผมตอบไม่ได้นะครับเรื่องเกี่ยวกับการอะไรเขาว่าเกี่ยวกับการความเก่งหรือประสบการณ์อะไรเงี้ยเพราะว่าครูบาอาจารย์ทุกท่านทุกคนนะครับมีประสบการณ์ทุกคนทุกท่านนะครับถ้าสมมุติผมตอบว่าอันนี้ครูบาอาจารย์ผมของผมจะเก่งกว่าอยู่แล้วอะไรเงี้ยมันเป็นการลบหลู่นะครับมันเป็นการลบหลู่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นนะครับแล้วก็เทียบเท่าถ้าผม ลบหลู่ครูบาอาจารย์ท่านอื่นแล้วก็เทียบเท่ากับ ลบหลู่ครูบาอาจารย์ตัวเองด้วยเหมือนกันนะครับผมเนาะผมก็เลยขอปฏิเสธในเรื่องนี้ในการตอบว่าอันไหนดีอันไหนเก่งนะครับแต่ว่าถ้า คุยเรื่องพุทธคุณหรือเรื่องอันเนี้ยว่าพี่จะใช้อันนั้นนี้เนาะครับหรือพี่ถ้าพี่ว่าพี่สนใจของ หลวงปู่มหาศิลาอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะแต่ว่าพี่อยากห้อยพญานาค คู่กับ หลวงพ่อไฉนเนี่ยอันไหนน้องว่าอันไหนจะ ห้อยดีกว่ากันหรือว่าจะจัดในรูปแบบไหนเนี่ยห้อยคู่กันได้ไหมอะไรเงี้ยแบบนี้ก็ได้อยู่นะครับผมเนาะ อันนี้เหรียญไหว้ครูนะครับหลวงปู่ศิลานะครับสำหรับใครที่ถามถึงนะครับผมเนาะก็มีของมาแล้วนะครับก็ถามว่าหายากไหมมันก็หาไม่ยากครับหาไม่ยากนะครับแต่เพียงแต่ว่า ผมต้องรอ ผมต้องถามคนที่เคยซื้อขายกันนะครับผมเนาะอันนี้พระผงนะครับพระผง โคตรน่าจะเป็นกรรมการหรืออะไรนี่แหละครับเนาะอันนี้จำไม่ได้นะครับผมหรือรองประธานนี่ครับผมเนาะอันนี้ไหว้ครู61นะครับไหว้ครู61ก็ อันนี้ก็ปี61นะครับสีผึ้งอันนี้ปี61อันนี้น่าจะปีอันนี้ใหม่กว่านะครับผมเนาะอันนี้สีผึ้งปี61นะครับปี61ก็อาจจะคุยกันนานหน่อยนะครับคุยกันนานหน่อยพอดีนำเสนออันนี้ล็อกเก็ตนะครับล็อกเก็ตสำหรับใครที่ถามมานะครับล็อกเก็ต เตโชธาตุนะครับเตโชธาตุซึ่งรวมธาตุรวมหนุนดวงค้ำดวงนะครับปกปักเขาเรียกว่าปกปักรักษาป้องกันคุ้มภัยนะครับผมเนาะเตโชธาตุก็ซึ่งเป็นการบรรจุธาตุคือ เขาเรียกว่าธาตุทั้ง4นะครับดินน้ำลมไฟนะครับก็หลวงพ่อท่านปลุกเสกอย่างเต็มที่ก็เหมือนปลุกเสก ทุกๆเหรียญนะครับก็จะเรียกธาตุเรียกธาตุกวนธาตุรวมธาตุนะครับผสมธาตุอะไรเขาเรียกว่าอะไร เสกธาตุนะครับให้ครบ ทุกธาตุนะครับในเหรียญเดียวนะครับผมเตโชธาตุซึ่งเคยมีประสบการณ์นะครับไฟไหม้นะครับอันนี้ไฟไหม้บ้านหรือไฟไหม้อะไรไม่รู้นะครับแต่ที่สำคัญมันมีกล่องนะครับอันนี้มีกล่องให้นะครับมีกล่องให้ มันที่สำคัญคือเขามีกล่องครับใส่กล่องแบบเนี้ยนะครับผมแล้วก็พอดีไฟมันไหม้นะครับไฟไหม้ซึ่งไหม้หมดเลยนะครับบี้หมดผมเคยลงโพสต์ไปแล้วนะครับบี้หมดแต่ว่า เหรียญล็อกเก็ตเนี่ยไม่เป็นอะไรนะครับไม่เป็นอะไรเลยนะครับล็อกเก็ตยังอยู่เดิมๆนะครับแทนทั้งที่ว่าไฟไหม้นี่ครึ่งนึงล็อกเก็ตนี่ก็อยู่นะครับความร้อนมันก็ต้องโดนส่วนตรงนี้นะครับผมเนาะแล้วก็ผมเคยเห็น ล็อกเก็ตแตกนะครับล็อกเก็ตแตกนะครับส่วนมากจะแตกตรงมุมนะครับมุมแล้วก็มุมเดียวกันหมดเลยนะครับมุมและอีกอย่างหนึ่งถ้าร้าวก็ร้าวก็ประมาณนี้ครับถ้าร้าวครึ่งมาอย่างเงี้ยนี่ครับร้าวมาไม่โดนจะไม่ผ่ากลางหลวงพ่อนะครับจะไม่ผ่ากลางองค์ ปู่เจ้าสมิงพรายนะครับข้างหลังก็จะเป็นปู่เจ้านะครับเป็นปู่เจ้านะครับผมเนาะซึ่ง เป็นปู่เจ้าซึ่งเขาเรียกว่าอะไรเป็นเจ้าแห่ง พระเวทพระมนต์นะครับผมเนาะเจ้าแห่ง พระคาถานะครับเจ้าแห่งมหาเสน่ห์นะครับผมเนาะและมีเขาเรียกว่าบริวารนะครับ ทุกสาธารณไอ <laughs> มีบริวารเยอะที่สุดนะครับมีบริวารเยอะเยอะที่สุดนะครับผมเนาะก็ ไม่ว่าจะไปไหนทุกที่นะครับก็จะมีเขาเรียกว่าจะมีบริวารของ ปู่เจ้าอยู่ทุกที่นะครับผมเนาะซึ่งเป็นครูบาอาจารย์บรมครูของ หลวงพ่ออีก องค์หนึ่งนะครับผมเนาะที่เป็นปู่เจ้าสมิงพรายนะครับผมเนาะปู่เจ้าสมิงพรายซึ่งเวลาหลวงพ่อท่านปลุกเสกอะไรนะครับผมเนาะท่านจะสื่อถึงกันตลอดนะครับท่านจะสื่อถึงตลอดนะครับเวลาท่านปลุกเสกนะครับแต่ละวันแต่ละวันแต่ละครั้งที่หลวงพ่อท่านปลุกเสกนะครับในช่วงเวลาที่ท่านปลุกเสกแต่ละเหรียญนะครับในท่าน ปลุกเสกแต่ละเหรียญนี่ก็ ท่านจะ ผมเคยได้ยินว่าท่านจะบอกว่าปู่มาบอกนะครับบางทีท่านจะปลุกเสกช่วงเช้าทุกเช้าอยู่แล้วนะครับหลักๆในทุกเช้าช่วงเช้าอยู่แล้วนะครับทำวัดเช้าเสร็จท่านก็มานั่งปลุกเสกนั่งปลุกเสกแต่ว่าช่วงบ่ายนะครับจะเป็นบางวันนะครับจะเป็นบางวันบางทีก็ตอนเย็นอีกนะครับทุ่มสองทุ่มบางทีสี่ทุ่มนะครับผมเนาะท่านปลุกเสกจนแน่นจนเต็มนะครับอันนี้เป็นเหรียญพยัคฆ์เจ้าสัวนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับผมเนาะอันนี้รับประกันแท้นะครับโอ้เลข3หลักอันนี้สร้างเพียง399เหรียญนะครับเนื้อนวะหน้ากากเงินนะครับผมเนาะ399เหรียญนะครับผมเนาะ นี่ครับ399เหรียญ นวะหน้ากากเงินก็สวยงามครับผมสวยงามนะครับก็ถือว่าราคาก็ยังไม่แรงนะครับ ก็ไม่แน่ใจบางทีบางท่านเข้ามาใหม่ก็ดูอาจจะแรงนะครับสำหรับผมมันคุ้นเคยแล้วกับราคาเนาะครับผมเนาะมันก็ดูแบบยังไม่แรงนะครับยังไม่แรงนะครับผมเนาะก็ถามว่าถ้าเปรียบเทียบเป็นพระใหม่พระอะไรพระปี63ครับพระปี63นะครับเป็นพระปี63นะครับไหว้ครูปี63นะครับเขาเรียกว่าอะไรกฐินเนาะหลังออกพรรษากฐินนะครับอันนี้ลงยาขาวนะครับลงไอเขาเรียกว่าพื้นนะครับลงพื้นขาวแล้วก็ลงยาจีวรนะครับผมเนาะ นี่ครับลงยาจีวรสวยงามเหรียญหันข้างนะครับเหรียญหันข้างนะครับ ซึ่งเกจิอาจารย์ทุกท่านนะครับเหรียญหันข้างก็เป็นเหรียญตำนานนะครับ เหมือนหลวงปู่ฟั่นหลวงพ่อ อะไรหลายๆอย่างนะครับ <laughs> ผมก็จำไม่ได้นะครับเหรียญหันข้างนะครับผมเนาะเหรียญหันข้างส่วนมากเหรียญรูปไข่อะไรเงี้ยครับผมเนาะ รู้สึกว่าของหลวงพ่อนี่จะมี เหรียญนี้เหรียญเดียวมั้งที่เป็นรูปไข่เนาะเป็นรูปไข่และหันข้างหันข้างนี่มีใบขี้เหล็กนะครับแล้วก็มีเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับที่เป็นเสือนะครับ <coughs> น่าจะใช่ครับผมเหรียญรูปไข่นอกนั้นจะเป็นพญานาคนะครับจะไม่มีองค์หลวงพ่อนะครับอันนี้เป็นพญานาค จะไม่มีองค์หลวงพ่อนะครับผมเนาะเหรียญเสือนี่ก็จะเป็นสไตล์แบบ เป็นโล่เป็นตาโล่เป็นอะไรต่างๆนะครับผมเนาะออก หลากหลายกันเข้าไปนะครับผมเนาะนี่ครับแต่อันนี้จะเป็นน่าจะเป็นรุ่นเดียวนะครับที่มีเสือกับหลวงพ่อนะครับเป็นหันข้างนะครับผมเนาะนี่ มีโค้ดมี อันนี้หมายเลข อันนี้หมายเลขกี่เซวะ อันนี้จะเป็น จำนวนพอดีผม <laughs> จำนวนผมไม่เห็นนะครับผมเนาะเดี๋ยวผมปริ้นมาใหม่ จำนวนผมไม่เห็นอันนี้จำนวนน่าจะ 2,000 นะครับ 2,000 นะครับอันนี้น่าจะ 2,000 อันนี้ไม่แน่ใจลงยาขาวนะครับลงยาขาวนะครับลงยาเสืออันนี้มีเหรียญ จะมีลงยา อ๋อมีลงยาเสือเหมือนกันครับผมเนาะลงยาเสือ แต่ว่าตรงพื้นหลังเนี่ยพื้นหลังจะมีเหรียญเดียวนะครับมีเหรียญทองแดงลงยาขาว เหรียญเดียวนะครับที่ออกไอ้ที่ลงยาพื้นนะครับลงยาพื้นขาวก็สวยงามครับผมสวยงามนะครับผมเนาะสวยงามคนละแบบอันนี้เนื้อปอกลูกปืนนะครับลงยาเสือนะครับ นี่ครับ นะครับลงยาแดง เสือซึ่งมีประสบการณ์มากมายครับผมตอนนี้ผมมี3แบบ3สีนะครับผมเนาะ3แบบ3สี <laughs> นะครับผมเนาะมี3แบบ3สีนะครับ อันนี้ก็จะ นี่ครับอันนี้สำหรับใครที่ถามมานะครับออกสีม่วงๆนะครับออกสีม่วงๆวันอะไรวันสีม่วงวัน สีม่วงวันไหนว่าวันเสาร์ตี มันบ่ประจำวันเสาร์ตีเนาะอันนี้เนื้อทองแดงนะครับชุบน้ำยามันจะออกม่วงๆนะครับผมเนาะมันก็จะมีหลายแบบนะครับนี่ครับเนาะเขาชุบน้ำยาแล้วแต่บางเหรียญจะออกจะโดนน้ำยาเยอะน้ำยาน้อยนะครับอันนี้ก็จะเป็น ปอกลูกปืนนะครับปอกลูกปืนนะครับเนื้อปอกลูกปืนนะครับถ้าเลี่ยมกรอบโอ้เหมือนทองคำเลยครับผมเนาะเหมือนทองคำเลยครับผมเนาะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมานะครับสำหรับสีผึ้งนะครับสีผึ้งโอ้อันนี้ไหม โอ้จับแล้วขนลุกนะครับสีผึ้ง สีผึ้งอันนี้นี่จะเป็นมวลสารนะครับมวลสารอยู่ รู้สึกว่าจะ ไม่เห็นกันเลยนะครับไม่แน่ใจว่าออกหรือเปล่าในปีนั้นนะครับอันนี้หลวงพ่อท่าน ได้ไปปลุกเสก ได้ไปทำพิธีอยู่ นะ ไอสุสาน เขาเรียกสุสานช้างนะครับอยู่จังหวัดสุรินทร์นะครับผมเนาะจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งมีเขาเรียกว่ามีปรากฏการณ์มี เขาเรียกว่าอะไรมีปาฏิหาริย์นะครับในงานวันนั้นนะครับมีช้างตกมันนะครับผมเนาะ อันนี้ก็ปี61นะครับเป็นสีผึ้งเก่าซึ่งในกลุ่มในอะไรจะไม่เห็นกันเลยนะครับจะไม่เห็นกันเลยผมไม่แน่ใจว่าจะมีมาแบ่งบูชาหรือเปล่านะครับและที่สำคัญอันนี้ครับผมเนาะจะเป็นสีผึ้ง อยู่ก้น เขาเรียกว่าก้นกระทะนะครับเป็นรวบรวมมวลสารนะครับหัวเชื้อครับหัวเชื้อก็ว่าได้นะครับผมเนาะนี่ครับเดี๋ยวผมขอเช็ดขอบหน่อยนึงครับผมพอดีอันนี้มันไม่มีฝานะครับอันนี้มันมีฝานี่ครับมีฝามันไม่มีฝาผมเลยใส่ซองไว้นะครับเอาไว้มาให้ดูกันนะครับยังไม่ผ่านการใช้นะครับยังไม่ผ่านการใช้นะครับซึ่งปี61นะครับ นี่ครับ เป็นสีผึ้งนะครับเป็นก้อนเป็นก้อนเลยนะครับซึ่งรวบรวมมวลสารนะครับนี่ครับอยู่ก้นกระทะนะครับก้นกระทะก็มวลสารก็ตกตะกอนนะครับผมเนาะ ไม่ว่าจะเป็นว่านเป็น หลายๆอย่าง <laughs> เป็นหัวว่านเป็นหัวเชื้ออะไรต่างๆอันนี้ก็จะเป็นนี่ครับอันนี้ก็จะเป็นไขมันนะครับผมเนาะเป็นเทียนเป็นอะไรครับผมเนาะหลายๆอย่างนะครับเป็นสีผึ้งหลายๆอย่างนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดตลับนี้ให้ดูนะครับผมเนาะอันนี้ก็ราคาสูงเหมือนกันนะครับผมเนาะราคาสูงเหมือนกันตอนแรกผมไม่ได้ดูผมก็ยังงงอยู่ว่าทำไมราคาไม่เท่ากันนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังก่อนนะครับผมเนาะสำหรับสีผึ้งนะครับสำหรับสีผึ้งนี้ อันนี้ก็จะเป็น งานในวันที่22 ตุลานะครับนี่ครับผมก็อ่านผมเคยโพสต์ไปแล้วแหละเนาะ <laughs> อยู่ที่สุสานช้างนะครับวัดป่าอาเจียงนะครับถ้าอ่านผิดต้องขออภัยนะครับอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งในพิธีนะครับมีช้างทั้งหมด59เชือกครับก็เลยมีมาสมทบอีกเป็น63เชือกนะครับ ในวันนั้นนะครับเชือกเข้าร่วมพิธีนะครับอาจจะเป็นอยู่ในละแวกนั้นนะครับเขาก็เอามาร่วมพิธีด้วยนะครับเป็นสิริมงคลนะครับสมทบเป็น63นะครับผมเนาะ ซึ่งก็ มีช้างส่วนหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเขาเรียกว่าช้างตกมันนะครับช้างตกมันนะครับซึ่งเป็นช้างตกมันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเขาเรียกว่าควานช้างหรืออะไรที่เป็นคาถาเป็นเขาเรียกว่าโอ้ย ขออภัยครับผม ควานช้างที่เป็นเขาเรียกว่าอะไรเขามีคาถาอาคมนะครับที่คำหลับปราบช้างมี อันนี้ช้างอยู่แล้วนะครับผมเนาะ มีเขาเรียกว่าอะไร มีคาถากำกับช้างอยู่แล้วนะครับนี่ครับเนาะว่าจะไม่เปิดให้ดูแล้วนะครับ <laughs> เดี๋ยวค่อยมาซูมกันเดี๋ยวค่อยมาซูมกันนะครับผมเนาะ ก็มีคาถา ข่มช้างกำราบช้างนะครับกำราบช้างอยู่แล้วนะครับผมซึ่งให้ช้างเชื่อฟังนะครับมีเขาเรียกว่ามีควานช้างมีอะไรนะ อันนี้อยู่แล้วนะครับซึ่งถ้าช้างตกมันนะครับยังไงก็เอาไม่อยู่นะครับไม่มีใครเอาอยู่นะครับผมเนาะซึ่งก็เกิดปรากฏการณ์นะครับก็ในวันนั้นก็จะมีหลวงพ่อไฉนมีพระอาจารย์โบลีนะครับผมเนาะ เดี๋ยวแป๊บนึง นี่ครับในการทำพิธีนะครับ รูปในการทำพิธีนะครับ มีเขาเรียกว่าอะไรควานช้างเขาเรียกว่าครูนะครับ เป็นครูเป็นอะไรนะครับ ที่อันนี้นะครับ อันนี้ก็จะทำพิธีนะครับ อันนี้หม้อมวลสารต่างๆนะครับ แล้วก็พิธีช้างต่างๆนะครับ มีน้ำมันช้าง น้ำมันเขาเรียกว่าช้างผสมโขงอะไรอย่างเงี้ยครับผมเนาะ มีน้ำมันช้าง มีอันโน้นนี่ช้างนะครับนี่ครับนี่ครับ มี เขาเรียกว่าควานช้างนะครับ เป็น อันนี้ใหญ่อยู่แถวนั้น อันนี้มีศาลช้างนะครับศาลประกำนะครับ อันนี้ครูประกำครูประกำนะครับ <laughs> ครูประกำช้างนะครับ อันนี้ศาลประกำนะครับ บวงสรวงนะครับ ผมเนาะ จัดพิธีถูกต้องนี่ครับ เกจิอาจารย์ทั้งหลายนะครับ ช่วงนั้นก็อาจารย์โบลีนะครับ อาจารย์โบลีท่านได้บวชนะครับ ท่านได้บวชเป็นพระนะครับ ซึ่ง ก็ถือว่าดีนะครับ เป็นดีนะครับ เพราะอาจารย์โบลีท่านก็สายเสน่ห์นะครับ สายเกี่ยวกับทางด้าน มหาเสน่ห์ไม่ว่าจะเป็นพวกสีผึ้งพวกอันนี้ต่างๆนะครับ ผมเนาะนี่ครับ เกจิอาจารย์นะครับ อาจารย์เสกอันนี้ก็สายหลวงปู่หงนะครับ สายหลวงปู่หงนะครับ ซึ่ง เอามวลสารต่างๆนะครับ ของหลวงปู่หงนะครับ มารวบรวม ด้วยอีกท่านหนึ่งนะครับ สายหลวงปู่หงนะครับ นี่ครับเกจิแล้วก็จะเป็นควานช้างนะครับครูประกำนะครับ ผมเนาะนี่ครับ อันนี้ศาลประกำนะครับบวงสรวงนะครับครูประกำนำ พิธีบวงสรวงนี่ครับนี่เห็นไหม ครับ ก็ซึ่งมีช้างตกมันนะครับ มีช้างตกมันในวันนั้นนะครับทำให้ช้างตัวอื่นแตกตื่นนะครับ แตกตื่นแต่ก็ไม่ได้เขาเรียกว่าไม่ได้วิ่งไม่ได้อะไรนะครับ ผมเนาะก็ทำให้คนในงานก็แตกตื่นตกใจนะครับ ก็พากัน แตกหนีออกส่วนหนึ่งนะครับ เพราะว่า ก็ต้องหนีนะครับเนาะช้างนะครับ ผมเนาะ <laughs> แต่เป็นหมาเป็นแมวตัวเล็กๆก็ยังเอาไม่อยู่นะครับ ผมเนาะอันนี้ช้างอีกนะครับ ผมเนาะก็อย่าดูถูกนะครับ ถึงตัวใหญ่ก็วิ่งไวเหมือนกันนะครับ ผมเนาะช้างเนี่ยครับ <laughs> ก็ อาจารย์บุรีนะครับ ท่านก็ได้ท่องคาถานะครับ ท่านก็ได้ท่องคาถา แล้วก็ท่านก็ได้กล่าวขึ้นมาว่าขอให้ช้างจงสงบลงด้วยเถิดนะครับ ผมประมาณนั้นนะครับ ก็เลยเกิดปาฏิหาริย์นะครับ ซึ่งช้าง ในขณะที่ตกมันนะครับ ก็เลยสงบลงนะครับ ผมเนาะก็สงบลงนะครับ ผมเนาะแล้วก็ช้างตัวอื่นก็เลยได้สงบนิ่งนะครับ เหมือนจะคล้ายๆว่าร่วม ทำการเขาเรียกว่าทำการ อันนี้ ทำการ อันนี้จิตนะครับร่วมกันนะครับ <laughs> ทำการ สงบนิ่งนะครับ ร่วมกันนะครับ ผมเนาะ อันนี้ก็เป็นกระปุกพิเศษนะครับ กระปุกพิเศษนะครับ ฝังตะกรุดนะครับ โอ้ตะกรุด อันนี้ข้อมูลผมก็ยังไม่แน่นนะครับ ข้อมูลยังไม่แน่น แต่พอดีผมได้มามันเป็น หัวเชื้อนะครับ แล้วก็ข้อมูลนี่หายากมากเลย แล้วก็ไม่รู้สึกว่าจะไม่ค่อยมีใครมีด้วยนะครับ ที่สำคัญนะครับ ผมเนาะผม ว่าได้เลยว่า อาจจะยังไม่มีใครเอามาลงนะครับก็ไม่แน่ใจนะครับอาจจะมีพี่แจ็คพี่ธวัชชัยมาลงก็ได้นะครับที่เป็นท่านเป็นศิษย์ เก่าๆยุคต้นๆนะครับอาจจะมีก็ได้นะครับอันนี้ก็ลองเปิดหาดูนะครับแต่ว่าที่สำคัญคือ ของผมเนี่ยมันก้นกระทะนะครับมันเป็นก้นกระทะแล้วเป็นเทียบเท่ากับเป็นหัวเชื้อเลยนะครับมีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะมีไม่กี่ตลับนะครับผมเนาะมีไม่กี่ตลับและตลับใหญ่นี่ก็รู้สึกว่าจะมีแค่3ตลับเองครับผมได้มาแค่3ตลับนะครับผมเนาะ ผมเปิดดูตอนนั้นผมเปิดดูแค่ตลับนี้นะครับแค่ตลับนี้ รู้สึกอันนี้น่าจะมีตะกรุดด้วยมั้งครับในข้างในนี่ครับนี่เห็นขาวๆไหมเห็นเป็นแท่งไหมอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับเป็นแท่งนะครับอันนี้ผมก็ไม่กล้าอันนี้ดูนะครับเพราะว่าผมกลัวเวลาถ้าอันนี้ไปก็เหมือนใช้นะครับเอาอันนี้ก็มีตะกรุดเหมือนกัน อันนี้โอ้แต่ละตะกรุดแต่ละอย่างไม่เหมือนกันตัวนี้ โอ้ว่าอยู่ทำไมมันแพงเนาะ นี่ครับเนาะครับมา3อย่างนะครับอันนี้ก็น่าจะฝังตะกรุดอันนี้ สาธุเนาะผมต้องขออภัยนะครับผมเนาะต้องพิสูจน์ให้พี่ๆได้เห็นนะครับผมเนาะอ๋ออันนี้เป็น อ๋ออันนี้ไม่มีตะกรุดนะครับอันนี้ไม่มีตะกรุดนะครับผมเนาะอันนี้ไม่มีตะกรุดสาธุเนาะ อันนี้ไม่ได้ลบหลู่นะครับต้องดูมวลสารให้พี่ๆนะครับผมเนาะอันนี้จะมีนี่ครับอันนี้น่าจะเป็นพระพิฆเนศนะครับน่าจะเป็นช้างนะครับเป็นองค์ช้างนะครับผมเนาะดู ลักษณะดูอันนี้เนาะเดี๋ยวผมจะหาข้อมูลมาใหม่ผมจะหาข้อมูลมาใหม่นะครับมีฝังตะกรุดด้วยนะครับโอ้ นี่ครับเป็นสีผึ้งเก่าเป็นสีผึ้งเก่านะครับที่เขาเก็บไว้นะครับผมเนาะเขาเก็บไว้ซึ่งผมก็ไม่รู้เห็นพิธีกวนอยู่บางคนก็ว่าไม่มีบูชานะครับบางคนในว่าในงานพิธีนั้นแค่เขาเรียกว่าแค่เอาไปประกอบพิธีและกวนเป็นมวลสารเก็บไว้ก่อนนะครับในหน้าตอนนั้นนะครับบางคนให้ข้อมูลมาอย่างนี้นะครับผมเคยถามแล้วนะครับผมเนาะ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าณตอนปี61นะมีให้บูชาหรือเปล่านะครับผมเนาะ ไม่โฟกัสอีกแล้วไม่โฟกัสอีกแล้ว <laughs> นี่ครับเนาะจะเป็นรูปลักษณะเหมือนช้างนะครับเหมือนช้างนะครับผมเนาะ นี่ครับเห็นไหมเหมือนช้างเห็นไหม โอ้แม้แต่สีผึ้งเกาะก็ยังเป็นเม็ดเม็ดเหมือนเม็ดพระธาตุเลยนะครับแล้วก็มีตะกรุดนะครับตลับนี้มีตะกรุดนะครับ สำหรับอันนี้นี่โอ้อันนี้น่าจะมีลกช้างด้วยนะครับผมเนาะ นะครับผมเนาะมวลสารน่าจะมีลกช้างด้วยครับผมเนาะ มวลสารในสีผึ้งนะครับไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับก็ของวัตถุอาถรรพ์ต่างๆที่เกี่ยวกับช้างนะครับน่าจะเยอะเหมือนกันนะครับผมเนาะน่าจะมีขนช้างหางช้างอะไรประมาณนี้ครับมีเขี้ยวมีงานะครับผมที่เขี้ยวที่กวนอยู่ในนั้นนะครับแล้วก็มวลสารมีว่านนะครับมีว่านมีสีผึ้งเทียนชัยอะไรเงี้ยครับผมเนาะมีน่าจะมีหลายๆอย่างองค์ประกอบหลายๆอย่างนะครับผมเนาะซึ่งอันนี้ก็เป็นก้นหม้อนะครับอันนี้ก็ก้นหม้อเหมือนกันนะครับผมเนาะก้นหม้อนี่ครับเห็นไหมเป็นก้อนเป็นก้อนเป็นเม็ดครับผมเนาะ เป็น อันนี้ผสมรวมกันนะครับผมเนาะ ขาวๆนี้น่าจะเป็นงาช้างมั้งครับเนาะครับน่าจะเป็นงาช้าง บดละเอียดอะไรเงี้ยครับผมเนาะ นี่ครับ ก็มีไม่เยอะนะครับมีไม่กี่ตลับเองนะครับผมเนาะแต่ถือว่าถ้าว่าราคาก็สูงอยู่นะครับสูงอยู่นะครับสำหรับถ้าใครชอบ ราคาเบาๆก็ห่างกันก็ไม่กี่ร้อยครับผมห่างกันไม่กี่ร้อยนะครับผมเนาะสำหรับตลับเล็กนะตลับใหญ่ก็แพงอยู่ครับ <laughs> แพงอยู่ครับผมเนาะสำหรับอันนี้สีผึ้ง นางยอมนะครับจันซ้อนจันนะครับผมเนาะพอดีผมหา คาถายังไม่เจอนะครับบางคนถามมาบูชาไปนะครับเดี๋ยวผมหาเดี๋ยวผมจะมา ผมรู้สึกว่าผมเคยโพสต์ไปหรือยังก็ไม่แน่ใจนะครับเกี่ยวกับเรื่องคาถานะครับผมเนาะเดี๋ยวอันนี้ใหม่อันนี้ก็ มีส่วนผสมนะครับมีส่วนผสมของปี61เหมือนกันนะครับมีส่วนผสมอยู่ในนี้เหมือนกันนะครับผมมีส่วนผสมแล้วก็มีน้ำมันเสือ น้ำมันพี่โค้งนะครับโอ้ยเนาะหลุดปากอีกแล้ว <laughs> พอดีมันบางทีมันอาจจะเป็นติดเหลืองติดนี่ในทางช่อง YouTube นะครับผมเนาะเป็นน้ำมันพี่โค้งนะครับน้ำมันพี่โค้งพี่เมฆอะไรต่างๆนะครับก็หลายหลายพยัคฆ์อยู่นะครับหลายพยัคฆ์อาจจะ5-6พยัคฆ์ก็มีนะครับผมเนาะมีน้ำมันเสือสามารถถ้าใครสักยันต์นะครับสามารถเอาไปป้ายไปทาได้นะครับไปทาได้นะครับทาปากทาหลังใบหูนะครับสำหรับตามสูตรตามหลักของหลวงพ่อนะครับถ้าจะเป็นน้ำมันพี่โค้งน้ำมันอะไรก็จะเป็นตามป้ายตาม หลังใบหูนะครับหลังใบหูทาคิ้วนะครับผมเนาะก็เอาไปเจิมกันนะครับก็พกติดตัวก็ได้ครับสำหรับใครที่ไม่อยาก จะ ป้ายนะครับผมเนาะเอาพกติดตัวก็ได้นะครับก็เป็นเสน่ห์มหานิยมนะครับเมตตามหานิยมซึ่ง ตอนบรรจุตลับนั้นซึ่งมีแมลง เยอะแยะมากมายนะครับในการบรรจุ ในตลับนะครับซึ่งวันนั้นก็เกิดการเขาเรียกว่าอะไรมีแมลงครับมาผสมพันธุ์กันณตอน บรรจุสีผึ้งเข้าไปในเขาเรียกว่าอะไรในตลับนะครับซึ่งแค่ได้กลิ่นนะครับแมลงได้กลิ่นก็ยังอันนี้เลยนะครับเป็นเมตตามหานิยมเป็นเสน่ห์นะครับเป็นมหาเสน่ห์แล้วนะครับผมเนาะโอ้29 นาทีแล้วตัวนี้ต้องกราบขอขอบคุณพี่ๆท่านนะครับที่ ติดตามรับชมรับฟังผมนะครับโอ้เดี๋ยวมันจะตัดแล้วนะครับผมกราบขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับผมเนาะกราบขอบพระคุณพี่ๆท่านครับผมกราบขอบพระคุณครับ